Beautiful.
โอเคนะครับก็ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะก็ จะมา สอนทำแกะเป็นสีสายรุ้งนะ ง่ายมาก โอเคนะก็ใช้ในชีวิตจริงได้มั้งโอเคอย่างแรกก็ต้องมี name tag แล้วก็ spawn ของแกะอันนี้ใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่แล้วก็ anvil นะฮะ anvil จ๋านี่ anvil นะฮะ โอเคก็ อย่างแรกให้วาง anvil เลยนะก็ ใส่ name tag ไปฮะลบชื่อให้เปลี่ยนชื่อ อ้าว รอแป๊บ โอเคนะ ก็ให้ทำให้เปลี่ยนเป็น J E B แล้วก็ underscore นะ underscore ตัวนี้เนี่ยที่ขีดลบข้างล่างนะ โอเคนะ ออกมา โอเคนี่จะได้เรา J E B นะให้เราแกะมานะฮะแล้วก็ แกะจ๋าเปลี่ยนเอา แกะจ๋า แหลก นี่ J E B ฮะก็จะเปลี่ยนสีสายรุ้งเลยนะโอ้โหสวยมาก เปลี่ยนตามอัตโนมัตินะแต่ว่าพอเราตัดขนปุ๊บ ขนมันจะไม่ได้สุ่มนะขนจะเป็นสมมติเมื่อกี้แกะสีขาวใช่ไหมเวลาตัดขนปุ๊บมันก็ จะเป็นขนสีขาวเหมือนเดิมอ๋อมันไกลอยู่ไหนวะ นี่เบอร์ นี่ไง โอ้ยแหลก ไอ้แล้วกันแกะเหี้ย ไม่มีคำหยาบขออภัยด้วยนะ โอ้ย แหลกแหลกแหลกก็คลิปบางคลิปก็เฟลบ่อยมากเลยนะกะจะอัดคลิปลงบ่อยๆแต่ว่า ไม่ดูโทรศัพท์สิ โอ้โหไม่แน่สิ้นเดือนนี้ก็จะซื้อโทรศัพท์ใหม่นะแต่ก็จะลงคลิปบ่อยขึ้นนะนี่ไงจะเป็นขนแกะสีขาวนะนี่ แต่ถ้าเป็นแกะสีอื่นก็จะดำ เนี่ยสีดำเนี่ยก็เปลี่ยนสีนะ แต่พอเราตัดปุ๊บ นี่เราตัดปุ๊บ ก็เป็นสีดำมันจะไม่เปลี่ยนสีอย่างอื่นนะ โอเคนะครับก็ รู้แล้วนะว่าทำไมไม่ค่อยลงคลิปนะครับก็ โทรศัพท์พังจะพังแล้วไม่รู้แล้ว โอเคนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะกด Subscribe กันด้วยนะ โอเคนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย